สวัสดีทุกคนเช่นเคยนะ คือ วันนี้ไม่มีนราช ลงก่อนไปเรียนเช่นเคย สภาพเตียงนอนที่ยังไม่ได้จัด เรียตุงเปะชิบหาย งั้นเราอย่าไปสนใจตรงนั้นจะดีกว่านะ <coughs> คือเข้าใจไหมว่าอีนี่มันเสียงแหบอะเพราะงั้นเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำ พวกคลิปลงมากเท่าไหร่นะ เพราะจริงๆแล้วกูกูก็เสียงแหบจริงแหละ แต่กูแค่แอบไปเล่น คอม แล้วกูก็แอบไปเล่น Call of Duty ด้วย คือเอาจริงๆนะ พวกเกมอย่างเงี้ยผมไม่เล่น ผมชอบเล่นเกมเก่าๆที่มันใช้จอยเนี่ยเล่นได้ เอิ่มตรงนี้คือเชียอะไรวะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อะไรวะ ช่างแม่ง คือ ทุกคนเนี่ย คงจะเห็นคลิปที่ผมเนี่ยลงว่าจะเล่นโตโฮไปแล้วใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าโตโฮมันเป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิและค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากเท่า ที่ค่อนข้างจะอ่าเขาเรียกว่าไงอะ ต้องเซียนมากอะถึงจะเล่นผ่าน ทั้ง stage ปกติหรือ หรือว่า พวก Lunatic Mode เนี่ย แล้วก็ Extra Stage เนี่ย กูบอกเลยว่าถ้ามึงผ่านได้นะมึงก็ไม่ใช่คนแล้วแหละ โดยเฉพาะภาคหกที่ stage สุดท้ายของ stage ปกติของโหมดปกติเนี่ย พวก normal hard นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เลมิเลียที่เป็นโลลิ <laughs> ก็จะเป็น คนที่อยู่ใน stage สุดท้ายนั้น แต่ว่ามันจะเร็วมากเลยนะ เพราะมึงต้องหลบให้ทันด้วย แล้วก็อีกคนเฟนเดนสคาเลต พี่น้องกับอีตัวเมื่อกี้เลย เป็นโลลิเหมือนกัน ลืมบอกนางเป็นแวมไพร์นะ อายุน่าจะสี่ร้อยกว่าๆแล้วแหละ ซึ่งเฟนเดนเนี่ยก็เป็นบอสใน Extra Stage ในภาคหกเช่นกัน คือ กูพูดไปก็คงไม่มีใครเข้าใจหรอกเนาะ เพราะตัวโฮเกมมันค่อนข้างเก่าแล้ว ถ้ารวมเนี่ยทุกภาคเนี่ยก็น่าจะประมาณสามสิบปีแล้วมั้ง ตัวโฮ ว่าค่อนข้างนานแล้ว สวัสดี บาย